สบายดี FC ของ Savang Channel ทุกๆ ท่าน มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้เฮามาไกลหน่อยหนึ่งเนาะ เฮามาที่เมือง Cambridge รัฐออนตาริโอ เฮามายามอ้ายใหญ่ของเฮา หรืออ้ายดวง หรือว่าเอื้อยแก้วเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาถ่ายสวนผัก หรือว่ามาชมสวนผักของลาวให้เบิ่งว่ามันสิงามสู้สวนผักอยู่เมืองกีเบกข้อยอยู่บ่เนาะ เอ้า ตามมาเบิ่งนำกันเลย เริ่มต้นจากสวนหมากเผ็ด ของลาวก็โอเคอยู่ เอาตั้งเป็นแถวอยู่อันใส่คุพี่น้องเบิ่ง เป็นระเบียบเรียบร้อยพุ้น ยาวไปฮอดพุ้น แต่ละบ่อนแต่ละเมืองนี่ก็ปลูกบ่คือกันเลยพี่น้องเอ้ย ของลาวก็โอเคแล้ว กำลังใหญ่หมากเผ็ดลาวนี่พุ้น เขาเจ้าเฮ็ดฮ้านขึ้นเนาะ บ่คืออยู่มอนทรีออล บ่คือของข้อย แถวนี้แม่นหมากเผ็ดปนกันพุ้น ปาดที่ทุกทางเลยพี่น้องพุ้นนะ เป็นแถวยาวรายละเอียดพุ้น บ่ธรรมดา มีหลายพันธุ์ พันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่ปนกันเบิด นี่ก็แม่น มีหมากเผ็ดใหญ่คือกันอีกเว้ยเด้ นี่ หมากเผ็ดใหญ่แบบบ้านข้อยนี่นะ นี่ก็โอเคเลยนะ ลาวเฮ็ดเป็นแถวติดขึ้นเทิงฮั้ว เฉพาะแต่หมากเผ็ดของลาวอันนี้ นี่ หมากเผ็ด พริก ภาษาไทยเฮาเนาะนี่พุ้น มาเบิ่งทางยาวว่ามันมีหลายปานใด ประมาณ 20 ต้นอยู่บ่ ลาวก็ได้นี่ 20 เนาะนี่ สวนหมากแตงลาว อันนี้ โอ้ย บ่งามสู้หมากแตงของเฮาอันนี้ ก็พอได้กินอยู่ แล้วก็ได้กินอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดข้างขึ้นฮิมฮั้วเนาะ โอ้ โอเคเด้ ก็ถือว่าก็พอเบิ่งอยู่ แล้วก็มีหมากแตงทั่วๆ ไป ต่อมาแม่นอีหยังบัดนี้ โอ้ อันนี้แม่นผักไส้พี่น้อง โอ้ ลาวมีผักไส้แต่เฮาบ่มี นี่ นี่ อันนี้แม่นสวนผักไส้ นี่มีหมากหนึ่งบักใหญ่พี่น้องพุ้น โอ้ ผักไส้ขมๆ อันนี้นะ ผักไส้ นี่แม่นผักไส้ของลาวอันนี้นะ เฮาบ่มีอยู่มอนทรีออลนะ ผักไส้นี่ภาษาไทยแม่นหยังวะ มะระวะ เออ มะระเนาะ มะระ แม่นละ ภาษาไทยเรียกว่ามะระ มีมะเขือเปราะ ไอ้ว่าลาวปลูกใส่ถังใหญ่เด้ คันสิเว้านั่นนี่พุ้น กะเขือแล้วก็เบิ่งดูติ๊ก โอ้ ได้พีเบิ่ง โอ้ ก็มีคือกันเด้เนาะพุ้นน่ะ โอ้ ลาวเอาไว้ตำ พอดีเฮาถ่ายมันจั่งมันบ่เห็นเนาะนี่ อันนี้มันมะเขือเปราะ อันนี้แม่นหมากเล่นของเราอันนี้ หมากเล่นหรือว่าหมากโตมัสเฮานะ มะเขือเทศ เล่นใหญ่ที่บ่หน่วยบักใหญ่นี่พุ่นนะ อยู่ทางเทิงข้างบนเด้แม่นหมาก อันนี้แม่นหมากน้ำ โอ้ เราเฮ็ดข้างขึ้นงามดีเลยพี่น้อง นี่แม่นหมากน้ำของเรา นี่มะเขือหมากน้ำนี่เด้ แต่ยังบ่ทันเป็นหมากเทื่อ นี่ของหมากน้ำของเราเนี่ย เบิ่ง โอ้ งามเด้ คันว่าแล้วพี่น้อง โอ้ ออกดอกแล้วทีนี้ เป็นดอก ยังบ่ทันเป็นหมากเทื่อ อีกประมาณเดือนหนึ่งพุ้นละนี่นะ เดือนนี้ มื้อนี้มันเดือนออกัส เดือน 8 มื้อนี้แม่นวันที่ 8 เดือน 8 โอ้ งามมื้อสันวันดีเด้เนาะมื้อนี้เนาะ ต่อลงมาอยู่ข้างล่าง ปาด บัวระพาเรางามแท้งามว่าพุ้นนะ โหระพานี่นะ ตัวนี้กินกับก๋วยเตี๋ยว หรือว่ากินกับเผอ เฝอภาษาลาวเฮานี่ โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย อันนี้บัวระพา ตัวนี้เลยเป็นใบแมงลัก ตัวนี้นะ ใบแมงลัก หรือว่าผัก ภาษาลาวว่าผักนางตูนะ ผักอีตู่เฮานี่แหละ ตัวนี้นะ งาม ของเราก็งามคือกัน โอ้ ผักใบแมงลักเรานี่นะพุ้นนะ งาม ใบแมงลักก็ได้ โอเคอยู่ สวนไผแต่ละปีไปถ่ายมาปีนี้ก็งามหมด อันนี้แม่นสะระแหน่ สะระแหน่หรือว่าใบมิ้นท์น่ะเนาะ ภาษาฝรั่ง ภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นว่าใบมิ้นท์ มิ้นท์นี่นะ สะระแหน่ ภาษาลาวเฮาก็หอม ก็สะระแหน่แหละเนาะ ภาษาไทยก็สะระแหน่นี่แหละ เรียกว่าสะระแหน่ โอ้ เป็นดงเลยพี่น้องพุ้นนะ งามแท้งามว่าสะระแหน่แล้วนะพุ้นนะ เป็นพืชอยู่แถวนี้เลยพุ้น นี่มันสะระแหน่ อันนี้ฝ่ายนี้นะ ฝ่ายนี้เป็นมะเขือเคีย มะเขือเคีย หรือว่ามะเขือพวง แล้วบ่ว่ามะเขือพวงบ่แม่นภาษาไทย มะเขือเคือภาษาลาว ภาษาบ้านอังกฤษเขาเลยมันบักโทมัสเชอรี่หั้นนะเนี่ย ภาษาไทยหมากอิหยังวะ คันมะเขือพวงมันมะแข้งแล้วเนี่ย มะเขือเล่นน้อยนะไป มะเล่นน้อยก็ได้นี่นะพุ้น โอ้ย พี่น้องพุ้นนะ กำลัง ตัวนี้ใส่ส้มตำ ตำมะละกอนี่สุดยอดเลยทีเดียว โอ้ เจนี่แม่นผักแพรว มาดูผักแพรวเราปลูกเจนี่พี่ ว้า โถ งามแท้งามว่า บ่แม่นบ่กินจักเทื่อสมมุติจักนี่ พุ้น อันนี้มันผักแพรว โอ้ ได้ยินเสียงเจ้าของบ้านตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย คาบกอกยาบักใหญ่ เจ้าของบ้านหากะตื่นอยู่ในเฮือนน้อยพุ้น หากะตื่น หั่นเด้ อ้ายใหญ่หั่นน่ะ อ้ายดวง เด้แก้วพุ้นพะ โอ้ย อันนี้เป็นเฮือนครัวเขาเจ้าซื่อๆ เขาบ่ได้กินพี้ เฮือนใหญ่เขาเจ้าอยู่พี้ พี้ เทิงพี้ ตื่นมาก็สโมกซิกาเรตแล้วได้ อ้ายใหญ่กับพุ้น บ่ธรรมดาพุ้น เอา ชมสวนผักเฮาต่อบัดนี้ มาแจนี่แม่นหมากถั่ว หมากถั่วฝักยาว หรือว่าลองบีนเนาะ ภาษาเฮานี่ กำลังขึ้นค้าง แต่หากคือบ่เห็นหมากพุ้นล่ะ นี่เด้ โอ้ หมากน้อยๆ กำลังขึ้นนี่นะ อยู่แถวนี้นะ นี่ แล้วก็เฮ็ดค้างอยู่ข้างทางย่างเข้ามาทางหลังบ้านเฮานี่ก็โอเค งาม ได้เรื่องอยู่ หมากถั่วเนาะ ลองบีน นี่มีหยังฝ้ายเนี่ย มีฮ้านน้อยอยู่นี่อีก โอ้ อันนี้มันหมากเล่น โอ้ หมากเล่นใหญ่ที่บ่เด้อ หมากเล่นใหญ่ หมากเล่นน้อย โอ้ ลาวปลูกปนกันอยู่แถวนี้เด้ ของสวนลาวก็โอเคอยู่ ปึ๊บ มาแถวนี้ อันนี้ก็ โอ้ มาเบิ่งต้นหมากพริกต้นนี้ หมากพริกต้นนี้ ต้นหมากพริกแต่ปีกายนี่ เห็นบ่ ของบ้านลาว ลาวเอาเข้าในเฮือนไว้มันบ่ตาย ใหญ่เด้พี่น้อง เห็นนี่ดิ บ่คือหมากพริก แต่ที่จริงมันบ่มีดอกยามหนาว เขาเจ้าปลูกอยู่เบสเมนต์ ปลูกไว้อยู่โซนๆ เบิ่งทางไกลเด้อพุ้นนะ ต้นบักใหญ่ นี่ต้นหมากเผ็ดแล้วนะ โอ้ เป็นหลายเลยคันสิเว้านะพุ้นนะ ต้นนี้มันได้ 2 ปีแล้วเนี่ย แต่ปีกายเลยพุ้น แต่ที่จริงเขาบ่มีดอก เอาไว้แล้วมันตาย อันนี้เราเอาไว้ลงเบสเมนต์แล้วมันบ่ตาย โอ้ คักดีพี่น้องนี่ พุ้นนะ เบิ่งหมากมันพุ้นนะ เบียดอยู่เมืองไทยเมืองลาวเขาเลยนี่นะ มาเห็นมะเขืออีกพี่น้อง อีกสองฟุ่ม โอ้ เราบ่ได้เอาเรียงไว้คือหมากเผ็ด มันเป็นอันนี้ เต้าเป็นเต้าอยู่นี่พุ้น อันนี้ก็ได้ มันเป็นมะเขือ โอ้ ทางย่างเข้ามาปักคิงแล้ว โอ้ ลืมต้นมะละกอนะ มาดูต้นมะละกอสุดสวยเลยของเรานะ พิเศษ อันนี้เราแพงหลาย สันไอ้ดวงเขาแพงหลายต้นมะละกอ <laughs> ต้องได้ก้มถ่ายได้ มันสูงเลยพี่น้องพุ้นนะ หมากมันได้ไปตำกินเบิดแล้วสัน ต้นมะละกอแล้วนี่ บ่ธรรมดาเด้ ได้จักปีแล้วไอ้ใหญ่ต้นมะละกอนี่นะ ปีหนึ่งแล้วบ่ โอ้ ปีปลายว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งเด้อ เสียเบิ่งต้นมันไล่ต้นมันลงมาเบิ่งพุ้น พุ้น ฮากมะละกอนี่มีสลัดซะด้วยเด้นี่พุ้น มีผักสลัดอีก โอ้ ต้นมะละกอหรือว่าต้นบักฮุ่งบ้านเฮานี่นะ นี่ แต่อีต้นชาติพี่น้องเฮ็ดแข็งแย่งอยู่พุ้นนะ นั่นดิ นี่มีต้นมะละกอคือกัน บรรยากาศหลังบ้านเรานะ ก็กว้างเติบ ต้นมะเผ็ดอยู่พุ้นข้างบักน้ำนี่ นี่ ยามมาก็โอเคอยู่นี่นะ สวนเราก็งาม นี่มีดอกไม้ต้นหนึ่ง เอามาต้อนเราเต็มมอนทรีโอ ดอกอีหยังฮู้นี่นะ ภาษาไทยเขาเจ้าเอา คนไทยเขาเจ้าเอาไปกินได้เป็นยาว่าซั่น นี่บรรยากาศรวมๆ สวนอ้ายใหญ่ของเฮานะ นี่ เอา สำหรับคลิปชมสวนอ้ายดวงเอื้อยแก้วอยู่ที่เมือง Cambridge รัฐ Ontario เฮากะบ่มีหยังเนาะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอขอบมกขอบใจ FC ทุกๆ ท่านที่ว่าติดตามชม Savang Channel เฮามาตลอด เฮาจั่งมาติดตามเบิ่งว่าเฮาสิไปไสแด่ เฮาสิมีคลิปหยังลงเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี โชคดี บ๊ายบาย